สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่น Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะครับ แบบตัวเต็มนะครับ อันนี้ ที่เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้มันมาแล้วนะครับ แต่ผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ครับ ผมจะมารีวิว แล้วผมจะมาสอนทำลิฟต์ด้วยนะครับ อ่านลิฟต์ผมสอนทำนะครับ ผมไปดูมาจากเขาที่หนึ่งแล้ว หรือถ้าใครรู้แล้วก็ เอ่ออย่าว่าผมนะครับ หรือถ้าผมพูดอะไรผิดตรงไหนก็ผมขอโทษด้วยนะครับ อืม ให้เตรียมตามผมเลยครับ ก็ เอ้ย ใช่ป่าวะเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ให้หาอะไรนะ redstone อยู่นี่ redstone ประมาณนี้แหละครับ ก่อนอื่นให้ขุดอย่างนี้ สอง สาม ผม อย่างนี้นะอ่ะ ขุดประมาณนี้ใช่ไหมเนาะ ขอคิดกัน ใช่ไหมว่าขุดประมาณนี้ ขอวางนี้ไว้ก่อนนะ วางวาง อ่ะใช่ใช่นะ ประมาณนี้นะครับ ให้วางนี้ขึ้นไปสองบล็อก ครับ แล้วก็ โอ้ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ให้เอาปุ่มมาด้วยนะครับ ปุ่ม ผมจะใช้เป็นปุ่มนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ อ๋อแล้วลืมอีกอย่างนึง ไม่ผมลืมไปอย่างเลยเนาะ บล็อกนะครับ บล็อกอะไรก็ได้ ผมใช้เป็นบล็อกไม้ สองสาม ใช้ประมาณได้หกขั้นนะครับ ใช้ทำได้ประมาณหกขั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณเนี้ย แล้วชั้นบนคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับ ผมจะทำอย่างนี้ไปก่อน ส่วนเดี๋ยวผมต้องทำตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำเนี้ยตรงนี้ครับ ขุดตรงนี้ลงไป ขุดไป ขุดลงไป ไม่ใช่บอไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะใช่ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ ใช่บอกว่า เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ก่อนนะ ที่ผมจำได้ เขาจะทำใหม่อ่ะ อ๋อ ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ ครับต่อวงจรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ โอ้ ไม่ได้ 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 ก็อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองขึ้นดูนะครับ ปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ลิฟต์ขึ้นได้แล้ว เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะครับ อ๋อ เวลามันจะเข้ามา มันจะบั๊กหน่อยนะครับ เนี่ย จะบั๊กเงี้ยครับ พอกดปุ่มขึ้นไปปุ๊บ แล้วมันจะขึ้น โอ้ย ผมกดผิดนะ มันจะเข้ามาให้เต็มตัวแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ นี่ครับ มันจะอย่างนี้ โอเค แล้วผมก็จะสอนทำประตูเซเว่นด้วยนะครับแป๊บนึง อุปกรณ์ก็คืออันนี้ อันนี้ แล้วก็ ผมขอเตรียมเอ่อ stone อันนี้อะไรไม่รู้ ผมเรียกว่าไฟ Herobrine อะนะครับ เปลี่ยนจากปุ่มเป็นแท่นเหยียบนะครับ ผมแนะนำเป็นแท่นเหยียบไม้ หรือหรือใครจะใช้แท่นเหยียบอะไรก็ได้นะครับ ส่วนบล็อกผมจะไม่ใช้ stone แล้วกัน ผมจะใช้เป็นบล็อกนี้ใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขอใช้เป็นกระจก ผมชอบใช้กระจก เพราะว่ามันจะใสดีนะครับ โอเค อย่างนี้นะ ระหว่างนี้ โอ้ ให้นับมาห้าช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ทำอย่างนี้โอ้ ใช่ปะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ช่องหนึ่ง โอเค หนึ่ง สอง โอเค ประมาณนี้นะครับ มาให้วางอย่างนี้ อ้อผมลืมบอกไปครับ ผมก็นะครับ นี่ แล้วค่อยวาง ระหว่างนี้นะครับ ให้วาง redstone ตรงนี้ เออ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ขุดลงมาอย่างนี้ ขุดตรงนี้ด้วยนะครับ ขุดไปสองอย่างเงี้ยครับ ขุดลงมานี้ ใครรู้แล้วก็ขอ เอ่อ ตรง ใครรู้แล้วก็ เออ อย่า อย่าว่าผมนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไอ้นี่ แล้วก็ให้อย่างนี้แบบเออผมไม่อยากติดเงี้ย ผมไม่ชอบติดเงี้ย ติดเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะดันมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วให้คุณวางอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดมันไว้นะครับ หรือจะจะปิดอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้ไม่เห็นข้าง ทำอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็วางอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเปิดให้ เนี่ยนะครับ เปิดออกมาแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เข้ามาข้างใน ข้างนี่ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าสมมติทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าวางอย่างนี้มันจะไม่ได้นะครับ เฮ้ยบล็อก เฮ้ยบล็อกมันจะบั๊กครับจะ เฮ้ยบล็อกมันบั๊ก อ๋อ มันบั๊กนะครับ นี่ผมเพิ่งรู้ แล้วก็ <coughs> อืม อะไรต่อนะ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ